โอเคนะครับวันนี้เราอยู่ในรายการ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
FirstDerick Chanel กับผมเฟิร์สนะฮะ เอ้ยผมเฟิร์สหรือเดทนั่นแหละเอาง่ายๆ แล้วก็วันนี้มีแขกรับเชิญนะฮะคือคุณเลียวคุงทีวีนั่นเอง
ครับ สวัสดีครับ
ก็วันนี้เราจะมาทำช่วงสารคดีสัตว์ปีกนะฮะ ตอนแรกทำเป็นอ่าสารคดีอันเดียวรวมนี่ต้องแยกประเภทแล้วเพราะมันดูไม่เป็นระเบียบก็เลยต้องแยกประเภท แล้วก็วันนี้เราจะมาพูดถึงนกกระตั้ว
ยังไงอ่ะ
หรือคอคาทูนะฮะ เป็นนกประเภทปากครีมนั่นเอง ที่เขาเอาไว้ทาโอริโอ
คนละนุ <laughs> คนละครีมพี่
อะไร มีหลายตระกูลนะฮะส่วนมากจะมีสีขาวบางชนิดมีสีเหลือง
บางชิ้นนี่สีม่วงใช่ไหม
นะ ไม่ใช่น้ำมัน
แปรงบ้านไปด้วย
สีม่วงน้ำมันไอ้นั่นน้ำมันเลียว
เฮ้ยจะบ้าแล้วไม่ใช่เว้ย
มีหงอน
ผมสีฟ้า
อะไรเออใช่เนาะ มีหงอนมีลิ้นและสามารถสอนให้
เบียร์ไข่สัตว์
เรียนเสียงได้เหมือนนกแก้ว
แก้วนี้ต้องเอามาตักใส่น้ำปะ
ใช่นั่นแหละนกแก้วนั่นคนละแก้วแล้ว
ก็นกทำจากแก้วไง
นกทำจากแก้วด้วยนะพันเอก
อืม ต้องทำจากเจาะ
โดยที่ชื่อสามัญที่ว่าคอกคาทูเป็นภาษามาเลย์แปลว่าคีมใหญ่ พบในแถบ
ทีมใหญ่
ฮะกระโดดใหญ่เอ้ยพูดผิด
อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์นิวกินี
ดอ
ไอ้นิวกินี หมู่เกาะโซโลมอนและออสเตรเลีย
หึ
โดเรมอนด้วย
โดเรมอนใช่
หมู่เกาะโดราเอมอน
หมู่เกาะโซโลมอนไม่ใช่โดเรมอน ชนิดที่มนุษย์จับมาเลี้ยงนั้นมีราคาสูงนก กระตั้วที่อยู่ตามธรรมชาติจะมีอายุ ขัยเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเท่านั้น แต่นกกระตั้วที่มนุษย์นำมาเลี้ยงจะมีอายุ ถึง หกสิบถึงแปดสิบ ปี ไหนดูที่มีอะไร
มันอยู่กับมันมันอยู่กับละมุดเลย
มนุษย์ นกกระตั้วเป็นนกที่มีขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ลำตัวยาว หกสิบถึงสามสิบ เซนติเมตร หนัก สามร้อยถึงหนึ่งพัน
เอา
หนึ่งพันสองร้อย กรัม
เยอะไหม
ก็ยังเบาอยู่แหละมีหงอนบนหัวที่สามารถหุบและแผ่ได้
ประมาณ ประมาณ มีหงอนด้วย
อืม จะงอยปากสีดำใหญ่เหมือนคีม
นกนกมีหงอน
มีความคมและแรงกัดมหาศาล เท้าและ
ตายไหมพี่
เท้าแต่ละข้างมีนิ้วสี่นิ้ว
ตายไหมนก
ยาวและมีเล็บ
ใครเรียก
สามารถ เกาะและปีนป่ายได้ นกกระตั้วที่นิ
ราคาเท่าไหร่
นิยมเลี้ยงในประเทศไทยนกกระตั้วมอลคัส มันแล้วแต่พันธุ์ไงราคา
ราคา
จะดูให้อยู่เนี่ยมันไม่บอกราคา
ถึง มาก น่าจะมากกว่าพัน
อืมเกินแน่นอนเนี่ย
อืม
อืม เกินพันแน่
กินข้าวไปด้วย กินข้าวไปด้วยคุยไปด้วย
ๆนกกระตั้วอัมเบร่าและนกกระตั้วซัลโฟเคต
ยังไม่ตาย
โดยมีราคาสูงหลักหมื่นบาท
เดี๋ยว
นกกระตั้วที่มนุษย์ เลี้ยงโดยป้อนอาหารให้กับมือจะมีความเชื่องมากกว่านกที่ปล่อยให้ แม่นกป้อนอาหารเองมาก และจะขายได้ราคาสูงกว่าด้วยโอ้
น่าจะถึงหมื่น
เฮ้ยมีเงินมาทำคลิปแล้วไปเลี้ยงนกกระตั้ว นกกระตั้วเป็นนกที่มีนิสัยชอบ
คนนิสัย
ร้องเสียงดัง ผู้อยู่อพาร์ตเมนต์ไม่ควรเลี้ยงอย่างเด็ดขาด นกกระตั้วมีนิสัยติดและหวงเจ้าของว้า
ติดเหล้า
หวงเจ้าเออนิสัยติดและหวงเจ้าของหวงเจ้าของใจเย็น
อ๋อ อ๋ออ๋อดูติด
ใหญ่
มันหวงหรือหึงก็ไม่รู้เนี่ย
มันก็หื่น
นั่นมันคนละเรื่อง จำเป็นต้องดูแลเอาใจใส่และมีเวลาให้กับนกกระตั้วมากๆ หากปล่อยนกไว้ไม่มีใครสนใจจะทำให้นกกระตั้วหงุดหงิดและทำลายข้าวของ
นกอาละวาด
นกอาละวาดเอาง่ายๆทำร้ายตัวเองด้วย
หึ ผูกคอตาย
ทำร้ายตัวเอง โดยการกัดขาตัวเอง
นึกว่าผูกคอตาย
ทำร้ายผู้คนที่เข้ามาใกล้ นกกระตั้วผูก
อืม
น้องมา
ผูกพันกับ
อะไร
เจ้าของมากเกินไป อาจจะทำให้ไม่ยอมมีคู่ไม่ยอมผสมพันธุ์ได้
บัสตัก
ของเก่าบ่นี่
โอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง
ของใหม่ ของเก่าจะได้ของใหม่นะ
เก่า จักเนาะ
ไปเลยไปไม่ต้องหาละ
ถ้าถ้าผูกพันกับเจ้าของมากไปงานเข้าเลยนะเนี่ย
พอของรออยู่ ไม่ต้องไปค่ะหารถนี่แหละ
ผูกพันกับเจ้าของมากเกินไปอาจทำให้ไม่ยอมมีคู่และไม่ยอมผสมพันธุ์ได้
ให้เขาไปเลย ไปแล้วแม่พอของรอน่ะไป เล่นระบบป้าที่ไหน
นะครับ ก็ตามนั้น นกกระตั้วนะครับ ผมจะมาอธิบายต่อนะในเรื่องของราคานั่นเอง เมื่อกี้อธิบายอะไรคร่าวๆไปแล้วมาดูราคากันดีกว่า โอ้โห ที่ผมสังเกตตามเน็ตนะฮะ นกกระตั้วสีขาวอายุสิบถึงสิบเอ็ดเดือนนะฮะ มีราคา รู้เลยเลียวซื้อไม่ได้แน่นอน
กี่บาทวะ
นกกระตั้วสีขาวอายุสิบถึงสิบเอ็ดเดือนก็คือยังเด็กอยู่ มีราคาแค่นิดเดียวเองเลี้ยว
ถึงห้าพันไหมอะ
เท่าไหร่วะ
เท่าไหร่
สามหมื่นสองพันบาท
โอ้ไปไกลเกินกูเลย
โอ้
แพงชะมัดเลย นก
ผมรู้ว่าท่านซื้อได้
นกสมบูรณ์ไม่มีตำหนิราคาหกหมื่นบาท
โอ้แพง
จำหน่ายอิเล็กตันหนึ่งคู่
แพงจริง
อิเล็กตันนะ งง อิเล็กตันราคาร้อนๆคือสี่หมื่นแปด
ๆมีรถไหมอ่ะ
นกกระตั้วอาหารแล้วราคาค่อนข้างแพงใช่ราคาแพงมาก
น่าจะต่อราคาได้
โอ้โห
พันสองพัน
แค่นี้มันก็โอ้โหราคาของลูกนกกระตั้วนั้นจะอยู่ราวๆประมาณหนึ่งหมื่นห้าขึ้นไป
แสน
หนึ่งหมื่นห้าขึ้นไปก็แสนด้วยนั่นแหละ
อืม ซื้อได้เลยนะ
หมื่นห้าพี่ซื้อได้นะ
โอมกำลังจะลงคลิปใหม่อย่าลืมดูนะ
<laughs> ฮะ
กำลังจะลงคลิปใหม่อย่าลืมดูล่ะ
ไม่ดูไม่มีเน็ต
โอเคนะฮะ ก็ต้องขอจบคลิป
เน็ตไม่พอ
สารคดีสัตว์ปีกไว้เพียงเท่านี้นะ แล้วไว้เจอกันใหม่ฮะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะฮะ ถ้าชอบก็กด
ผิดเรื่องว่า
ไอ้กด ไลค์กันด้วยนะฮะ
ผิดเรื่องมากพี่
อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องของเรียวคุงทีวีนะฮะ
ไม่ เดียวเบะ
ตามนั้นแหละ
โยโย่สวัสดีครับ
งั้นก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ
กาก
แล้วไว้เจอกันใหม่ฮะ See you again อย่าลืมเป็นร้อนในนะครับ เชียร์ปืน